สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาแนะนำอาหารหมูขุนระยะที่ 2 กันนะครับผมในวิดีโอที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในณขณะนี้ก็คืออาหารหมูขุนยี่ห้อแบรนด์ซันฟีดรหัส 952 และ 952S โดยอาหารหมูที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับก็จะมีโปรตีน 18% เท่ากันครับผมเอ๊ะ แต่ก็คงจะงงกันละสิว่าทำไมโปรตีน 18% แล้วทำไมต้องทำมา 2 เบอร์แบบนี้ คลิปนี้ก็จะมาเล่าถึงความแตกต่างของอาหารหมูทั้ง 2 เบอร์กันนะครับผมไปกันเลย อย่างตัวซ้ายมือรหัส 952 เขาก็จะทำมาที่โปรตีน 18% และก็จะผสมยาเข้าไปในอาหารด้วยครับผม ยกตัวอย่างเช่น ยาที่ใช้ป้องกันไม่ให้เกิดโรคในระบบทางเดินอาหาร ยาที่ป้องกันไม่ให้เกิดโรคปอดอักเสบ ต่อมาอาหารหมูซันฟีด 952S อาหารหมูตัวนี้นะครับก็จะให้โปรตีนมา 18% เหมือนกันครับผม และก็จะมีความแตกต่างในเรื่องสูตรและส่วนผสมที่ต่างจาก 952 ครับ และอาหารหมูรหัส 952S จะไม่มีส่วนผสมของยาผสมในอาหารสัตว์มาให้ครับผม โดยขนาดเม็ดอาหารสัตว์ทั้ง 2 ตัวนี้จะมีขนาดที่แตกต่างกันเล็กน้อยครับ โดยรหัส 952S จะมีขนาดใหญ่กว่า 952 เล็กน้อยครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังสับสนว่าเอ๊ะ แล้วเราจะใช้อาหารหมูเบอร์ไหนดี หากจะให้แนะนำแล้วก็หลังจากที่กินอาหารเบอร์ 1 เสร็จ ควรกินอาหารเบอร์ 2 โดยใช้รหัส 952 สัก 1 ลูกก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยนมาใช้ 952S ในลำดับถัดไป โดยจะใช้ในปริมาณ 2-3 กระสอบ แล้วค่อยเปลี่ยนไปเป็นเบอร์ 3 ต่อไปครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอาหารหมูซันฟีดนะครับ ผมก็มีบริการในเขตพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ เพชรบูรณ์ พิจิตร และพื้นที่ใกล้เคียงต่างๆครับผม สนใจใช้ซันฟีดโทรเลย 0932421274 ยินดีบริการครับผม